วันนี้ผมจะมาแช่นํ้าแข็งนะครับคุณผู้ชม นี่น้ำแข็งเราเอามาเยอะมากเลย วันนี้มีทั้งน้ำแข็งมือแล้วก็น้ำแข็งหลอด ผมจะแช่ให้ได้10 นาที ดูว่าวันนี้
ถึงเปล่าถึงเปล่าลงเลย
เดี๋ยวลงไปก่อนนะให้พี่เกมค่อยๆใส่
เดี๋ยวผมใส่น้ำแข็งเอาหัวไปฝั่งนี้
โอเค
ลงเลยลงเลยนั่นแหละ
อุ้ยน้ำอุ่นน้ำอุ่น
นอนรอเลยนอนรอเลย เดี๋ยวค่อยน้ำแข็งใส่ลงไปทีนิดละนิด
มา
เอาหัว
พร้อมแล้ว
เอาหัวนอนเลย นั่นแหละขยับมาขยับลงมา
มาเลย
เอาเลยนะ
มาเลยพร้อมแล้ว
เอาน้ำแข็งน้ำแข็งมือใส่ก่อนเลยนะ
ไม่ต้องแข็งมือก่อนเลยเหรอ
เออ
มา
ก่อนเลย
โอ้ย
ก่อนเลยนะก่อนเลย
โอ้ยก้อนเดียวก็เย็นแล้วอ่ะ
มาดูว่าจะทนได้นานสักเท่าไหร่
ใช่อุ้ยใส่น้ำเยอะไปพี่เกม
ทำเยอะเหรอ
ใช่มันล้นเลย
อ๋อเดี๋ยวมันล้นเองใช่ไหมนะ
โอ้โห มาเอามาถูกับแขนทำไมล่ะ เฮ้ยยังไม่เย็นเลย
ยังเหรอ
ยังใส่อีกนั่นแหละ
น้ำแข็งหลอดน้ำแข็งหลอดคุณผู้ชมต่อ
โอ้อันนี้แหละตัวเย็นโอ้ โหอันนี้เทลงมาปุ๊บเย็นเลยอ่ะ
อีกมือนึง
อ๋อ
ลงไป
อุ้ยใส่น้ำแข็งหลอดเย็นกว่าเยอะเลยอ่ะ
อ่ะ
โอ้
เอาหัวลงไปอีก อย่าขนลุก
ขนลุกเลย
เอา เอ้ย
เย็นมากไอ้ขามันไม่จมอ่ะพี่เงิน อ่างมันเล็ก
มันเล็กแค่นี้แหละแค่นี้
อ้า โคตรเย็นเลย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เคยได้ยินคำนี้ไหม
จะได้กี่นาที
เย็นแบบ เข้ากระดูกอะ แบบนี้เลยอะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
อ๋อ
ไม่ไหวก็ลุกเลยนะอย่าทนฝืนนะ
ใช่ ตัวชาหมดเลยอะ ผมอยู่ในขั้วโลก <laughs> มันไม่ได้เย็นน้ำแข็งมือนะมันเย็นน้ำแข็งหลอดอะน้ำแข็งหลอดทำให้เย็นมากใช่ลุกก่อน
เหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย
เย็นเลย อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลุกทำไม
เป็นยกเป็นยกเอา
อ้าว เมื่อกี้บอกไม่ได้พูดแบบนี้นะเมื่อกี้บอกว่าทนนานจะได้กี่นาทีนะเมื่อกี้ไม่ได้ว่าพูดเป็นยกนะ
ฮะ กี่นาทีแล้ว
กำลังได้2 นาทีเอง
ใช่เหรอ
เออ
โอ้เย็น แต่ว่ามันสดชื่นนะเวลาลุกออกมาแล้วอะสดชื่นมากเลย
อุ่นเลยใช่ป่ะ
อุ่นเลยอะ
คือแบบ
ไม่มันไม่ได้อุ่นอะมันโล่งใช่มันโล่ง
โล่ง โล่งเลยเออ อ้าวจะพักกี่นาทีแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีหรอก
เอาเหรอ
โอ้มะนาวมันแบบว่ากล้ามเนื้อมันผ่อนคลายด้วยนะ
ไม่เมื่อกี้บอกพี่ว่า
ฮะ
10 นาทีอ่ะ
ไม่ผมบอกว่าจะถึงไหม
10 นาทีจะ
ไม่ได้บอกว่าจะลงให้ถึง
10 นาทีจะไม่ขึ้นเลยอ่ะเอาลงครับลง เอาหัวฝั่งนี้ก็ได้
ฮะอันนี้อ่ะ
เออมา นี่ก็ได้ เอาแช่ครับ
อุ้ยอุ้ยเย็นแล้วอุ้ยอุ้ยเย็นเย็น
ลง
อ้าว โอ้
เออ
โอ้
เฮ้ยหลังไม่ลงเว้ยหลังไม่ลง
โอ้
เฮ้ย
มันปวดตีนอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันเย็นจนปวดตีนเลยอ่ะ ขอลงแค่ตัวได้ไหมอ่ะขาไม่ลงได้ไหม
อะไรไงเอาอีกแล้ว เขาอ้างเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมเอาแล้วแต่เขาเอาหัวลงไปอีกเอาคอลงไป
เออ
ไหวเปล่าขยับมาอีกนี่ก็ได้
เอออย่างงี้ดีกว่า
เอาคอ พาดตรงนี่น่ะ นั่นแหละ ทำไมขนลุกแบบนี้
ฮะ
ทำไมขนลุกอ่ะ
เย็นครับผม
กอดน้ำแข็งมือไว้
บ้า <laughs> มันไม่ใช่หมอนข้าง
<laughs> เฮ้ยทำไมขนลุกอ่ะ ฮะ
เย็นเย็น
ทำไมขนลุกอย่างนี้วะ นี่ครับนิ่งครับนิ่งครับ
โอ้
พุทโธพุทโธอย่างนี้ดิ ไม่เย็นหนอ ไม่เย็นหนอ ปล่อยวางร่างกายไม่ใช่ของเราหนอ
เออของผมนั่นแหละ
เอาลูกเยอะ
<laughs> มันเย็นมันเย็น
ลูกบ่อยเหลือเกินคุณผู้ชม
โหพี่เกมต้องลองมาแช่ มันเย็นเข้ากระดูกเลยนะมันเย็นแบบว่า
เหรอ
มันไม่ได้เย็นแบบเย็นเข้า มันไม่ได้เย็นทันทีอ่ะมันค่อยๆเย็นเย็น
ใช่
เหมือนกัดเข้าไปอ่ะตัวชาตอนเนี้ย
ชา
ดูก่อน
ลูกเยอะคุณผู้ชมไม่ถึง10
ชื่น
นาทีครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นอย่างเงี้ย เรารวมกันก็ประมาณ2 นาที
ใช่เหรอ อ๋อ
นี่ยังมีแดดนะเนี่ย
ใช่นี่ยังมีแดด
ถ้าไม่มีแดดนี่แบบ สั่น
ไม่มันก็ไม่ได้หนาวสั่นนะผมแค่หนาวแบบมันเข้ากระดูกอะบอกไม่ถูกอะต้องลงแช่เองอะ
ตัวเริ่มแดงแล้วตัวเริ่มแดงแล้ว
แต่มันรู้สึกดีมากเลยนะตอนขึ้นมาใช่มันเหมือนแบบมันผ่อนคลายอะขึ้นมา
เหรอ พี่ไม่เคยแช่เลย
เอาสักทีนะ
เคยแช่น้ำร้อน ทำบาปไปเยอะ
เออลงน้ำเย็นแล้วกัน
<laughs> เคยแต่แบบโดนน้ำร้อนเนี่ย อดทนหน่อยอดทนหน่อย
เนี่ยเวลาลงนี่มันแบบรู้สึกมันเย็นมากเลยนะ โอ้เย็น ยุบหนอพองหนอ
เออ
เย็นหนอ อุ่นหนอ
จะร้อนจะเย็นจะอะไรก็ ทนหนอ ไม่ถึง1 นาทีเลยขึ้นอย่างเงี้ย
เย็น เย็นเลยอ่ะ
ลากอ่างไป หาแดดนั่นเนาะ
โอ้นี่แหละ
<laughs>
มันหนักใส่น้ำแข็งไปแล้ว ปึ๊บ
<laughs> ท้าความเย็น ถ้าอยากท้าความเย็นแบบนี้นะไปนู่นเลย เหนือตอนอากาศหนาวอะหน้าหนาวอะ ถอดเสื้อแบบท้าความเย็นเลย
โหว่าแล้ว <laughs> น้ำแข็งก็อยู่ตรงคอ
ไหวหรือเปล่า ใจสู้หรือเปล่า รู้สึกว่าจะมีขนลุกนะครับผมมีคนขนลุกขนพองนะฮะ ลุกบ่อยเหลือเกิน
เย็น
เอาน้ำใส่ไหมล่ะ ให้มันอุ่น
พอแล้วแค่นี้แหละใส่อีกเดี๋ยวมันก็ล้นอีกอ่ะ
พอละมั้งพี่ว่า
ใช่
พอละเดี๋ยวมันจะไม่สบาย
แช่นานเกินไม่ได้แช่ไม่สบายเอา
เป็นไงครับ
ไม่มันสดชื่นฮะ
แช่น้ำวันนี้น้ำเย็น
ก็ดีนะ ผมชอบนะเวลาแช่เสร็จแล้วขึ้นมามันจะแบบว่า มันรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
อือฮึ
มันสดชื่นอ่ะ แต่ตอนแช่ก็แบบว่า มันเย็นอ่ะอธิบายไม่ถูก <laughs> มันผ่อนคลายตอนขึ้นมานะแต่ตอนแช่มันก็ไม่ได้ทรมานหรอกมันแค่เย็นอ่ะ
เผื่อน้องๆเอาไปทำตามนี่ไม่ดีนะครับผมอย่าไปทำนะ
ไม่ดีอย่าทนจนตัวเองไม่ไหวมันไม่ดีใช่
เดี๋ยวเรื่องอันตรายนะครับผมอย่าไปทำตามนะครับไม่ดี อันนี้นนท์มัน อยากท้าพิสูจน์
ผมมันคนเหล็กอยู่ละ ยังไง
อยากได้ซัมเมอเล่แค่นั้นแหละเนี่ย
อย่าไม่ใช่
นนท์มันอยากตุยเลยอยากทำนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปทำตามนะครับผมวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
คลิปหน้าไปออกกำลังกายกัน
เอาไหนอีก
นี่ไงหาแถวบ้านเรานี่แหละ
โอเค